อ๋อ ช่างพุทธเหมาเบิดแผงใหญ่เด้อเจ้าเนาะ
บ่ได้มาแถวนี้เด้
โอ้ เหมาเบิดแผงใหญ่เด้อเจ้า เจ้าสิบ่ได้ไต้ไฟใส่บ่มื้อ ฮะ
ไต้ก็ไต้
<laughs> เตอ
ก็บ่ได้หนาวมันนี่เนาะ แต่มาเห็นโลปวดหัวเลย
ฮะ
หลายโพด
<laughs> มาเจอกับขี้ปูนลายบัดปนกับขี้หินเนี่ยเนาะ เตอ แน่บ่อยู่เช่นว่าให้ผู้ช่วยมาเก็บหน่อยแค่นี้
เนี่ย มาแล้วเรียบร้อย
ห้องในนี่เรียบร้อยบ่นี่ กับสบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว หรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องลาว พี่น้องไทย อยู่ภายในประเทศ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ พี่น้อง ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมคลิปช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อย V2 อีกคือเก่าคือเดิม พี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมกะอยู่กับน้องๆ ทีมงานช่าง อัปเดตจนกว่าบ้าน หรือว่าสิเบิดเวียกเวียกงานของบ่าวเวียง พี่น้องเนาะ กับน้องๆ คือเก่า พี่น้องเอ้ย อัปเดตไปเรื่อยๆ บางเทื่อว่า อ๋อ บ่าวเวียงคืออยู่แต่บ่อนเก่าแท้ บัดไปบ่อนอื่น ไปบ่อนอื่นบัดบ่าวเวียงถิ่มเวียกถิ่มงานบ่ จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ พี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นว่าถิ่ม พี่น้องเอ้ย ก่อนเฮาสิไปก็ เฮาก็ได้แจ้งเนาะ แจ้งทางลุงแก้วแน่ น้องๆ แน่เนาะ พี่น้องเนาะ ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็บอกเพิ่นเนาะ พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหาประสบการณ์หั้นแหละ พี่น้อง ไปหม่องอื่นก็เนาะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ให้ FC เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ หลายคนมื้อนี้เนาะ เฮ็ดช่วยกันก็ถือว่าไวจวดจ้าดอยู่ พี่น้อง ในทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยเนาะ อีกบ่โดนพี่น้องเนาะ อีกบ่โดนบ่นาน คงสิเห็นผลสำเร็จพี่น้องเนาะ ได้อยู่ได้เซา ฝากแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ฝากนำ FC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่พี่น้องเนาะ ทางช่องน้อยๆ ของบ่าวเวียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าบ่มี FC มันก็สิบ่มีการเติบโตได้พี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมและเบิ่งโฆษณาให้บ่าวเวียงทุกๆ คลิป แต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ตาเว็นก็เริ่มแย่ใส่หน้าใส่ตาแล้วพี่น้อง ลมเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลมเบิดมื้อเนาะ หน้าหนาว หนาวไปทางใดก็หนาวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าใกล้สิค่ำละ ถ่ายอีกจักคลิปนี่ก็คือสิได้เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยปะพี่น้องปะ เข้ามาทางนี้คือเก่าพี่น้อง มาอัปเดตหรือว่าเวียกงานเนาะพี่น้องเนาะ ทางน้องๆ ทางน้องดำ น้องจ้อย ฮอน ຮ່ອນປູນ ຮ່ອນຊາຍໄວ້ ສະບາຍດີເດີນ້ອງເດີ
สบายดี
ໂດຍ ຮ່ອນໄວ້ມື້ອື່ນບໍ່
ໂດຍ
ຮ່ອນໄວ້ມັນຈັ່ງທັນເພິ່ນ ເຮົາມີຊາຍມີຫຍັງແດ່ມັນສະບາຍ ມື້ອື່ນເພິ່ນກໍໄດ້ອອກມາທາງນອກນຳແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເຮັດຫຼາຍຄົນຢູ່ມື້ນີ້ທາງໃນ ມື້ອື່ນກໍຊິໄດ້ຫຍັບອອກມາທາງນອກນຳ ທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນ້ອງໆ ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືວ່າທາງໃນຊິເປັນອັນ ຫ້ອງນີ້ໜ້າຊິແລ້ວຫ້ອງແລກເນາະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງສອງນີ້ຍັງນະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງສອງນີ້ ສະບາຍດີເດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ໂດຍ
ມືດເລີຍວ່ານີ້ນະ
ອໍ ຊ່າງພຸດເໝົາເບິດແຜງໃຫຍ່ເດີເຈົ້າເນາະ
ບໍ່ໄດ້ມາແຊວນີ້ເດ້
ໂອ້ ເໝົາເບິດແຜງໃຫຍ່ເດີເຈົ້າ ເຈົ້າຊິບໍ່ໄດ້ໄຕ້ໄຟໃສ່ບໍ່ມື້
ຮະ
ຮະ
ໄຕ້ກໍໄຕ້
<laughs> ເຕີ
ກໍບໍ່ได้หนาวมันนี่เนาะ แต่มาเห็นโลปวดหัวเลย
ຮະ
ຫຼາຍໂພດ
<laughs> ມາເຈີກັບຂີ້ປູນລາຍ ບັດປົນກັບຂີ້ຫີນແນ່ເນາະ
ແມ່
ເຕີ ແລ້ວບອກຢູ່ຈັ່ງວ່າໃຫ້ຜູ້ຊ່ວຍມາເກັບໜ່ອຍແຄ່ນີ້
ນີ້ມາແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ
ຫ້ອງໃນນີ້ແລ້ວຫຼືບໍ່ນີ້
ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ ຍັງຄາໜຶ່ງ ມາເກັບນະ
ອໍ ຫ້ອງໃນນີ້ຍັງຝາໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງຝານີ້ ຈັບມື້ອື່ນ
ຍັງ 10 ຝາ
ມັນ 10 ຝາທັງເບິດບໍ່? ອໍ ນັບຮຽບຮ້ອຍ
ແມ່ນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ
ອີກມື້ອື່ນມື້ຮືນະເນາະ ຄຳວ່າພ້ອມກັນເນາະ
ແມ່ນ
ພ້ອມກັນອີກມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ກໍຊິແລ້ວ
ຕ້ອງການນ້ຳບໍ່? ບໍ່ຢູ່ໃນນີ້ນະ
ເນາະ ຫ້ອງໃນນີ້ຄືຊິແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ
ແລ້ວ
ແລ້ວຫ້ອງໃນ
ເພິ່ນຕີຢູ່
ເອົາ ເພິ່ນຕີນະ
ເອົາໃຫ້ໄດ້
ເພິ່ນຕີ ຮະ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ເອົາພຸ້ນນະ ພຸ້ນກໍໄດ້ ເອົາສອງ ເອົາສອງ ສອງ <laughs> ຍັງ 10 ຝາພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງມື້ ອີກສອງມື້ ອີກສອງມື້ຄືຊິແລ້ວເນາະ ແລ້ວໃນອັນໂຕນີ້ ດຽວຍັງເຫຼືອປະຕູ ບາດນີ້ ປະຕູກັບເທ ກັບເຮັດບັນໄດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍຄືວ່າຈົບໄປໃນອັນສ່ວນທີ່ວ່າເຮົາຄຸຍກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໃຊ່ ໃຊ່ນັ້ນ
ສາລາເຕັມນະ ລົ້ນນະ.
ໃສ່ນ້ຳແມ່ນະ ອັນນີ້ບໍ່ ແມ່ນ
ປັ່ນລົດ
ປັ່ນໃສ່ອັນ ຕີໃໝ່
ຕີເຂົ້າກັນບັດ
ພໍໄດ້ອຸດ
ໃສ່ຫຼາຍມັນແດວເດ້.
ແມ່ນເດ້ ພໍເຮັດ
ເອົານ້ຳໃສ່ແມ່ປູ ນ້ອງເທໄປໃສນ້ອງນະ?
ຢູ່ນີ້ນະ
ຄືບໍ່ເຫັນມາຫຼາຍມື້
ເທບໍ່ນີ້
ບໍ່ນ້ຳ ມັນຊິມີກໍແລ້ວ ແຕ່ວ່າຖ້າພໍແຕ່ວ່າ
ເບິດປູນຕົວນີ້ນະວະ ມັນຊົມອີກມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນນັ້ນ ໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນ ຊ່າງພຸດໄດ້ເພີ່ມຂຶ້ນນີ້ເດີ ຕົວນີ້ ມັນນັ້ນຖືກດ້າມທິມຈົກນ້ອງນາງ <laughs> ອັນນີ້ມັນຖືກດ້າມທິມຈົກເພິ່ນເມື່ອກີ້ນີ້ຊິເນາະ ມັນຍັງອັນນັ້ນຢູ່ ມັນຍັງອ່ອນຢູ່. ເອົາເຮັດອັນຊ່າງອຸດ <laughs> ເອົາຟອງໃສ່
ຟອງຂອງລູກບາດ
ປ້ານອກນ້ຳນະ ເອົານີ້ ເອົາ ເອົາ <laughs> ເອົາ ລອງເບິ່ງ ເອົາ
ຄືຊິເປັນເນາະ
<laughs> ເອົາ ຊ່າງອຸດສອນ ຊ່າງອຸດສອນແມ່.
ເອີ
ເອີ
ບັນແລ້ວ ບໍ່ບັນ
<laughs>
แล้วแล้วให้พ่อเฮ็ดยากจ้ะ น้องหลานโอ้ยพ่อเฮ็ดน้ำแล้วไป
อ๋อตักลายแท้น่ะตักลายยุกบ่ได้เด้ตักพอดี ตักลายมันหนัก
จ้อย ขับเลยเด้อ สัญญากับแม่ว่าได้ แน่เฮ็ดควักไว้ได้บัดนี้
เดี๋ยวเราสาบทางใน มันยังแล้วเด้อ เราปัดทำความสะอาดมันยังได้เราจังสี ให้น้องจ้อยเอาบานประตูเข้ามาไว้อยู่ในพี่ แต่ให้ทางลุงช่างเพิ่นติดใส่ไปเลยพี่น้องเนาะ ติดประตูมายังไปเลย เพื่อมันสิ
เออก็ได้แหละ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้ค่ะ ปูปูปูไก่มันใช้
ออกชนีแล้วบ่นี่
เออได้ถอกบ่ถอกก็ได้ เอาขึ้นเลยเอาจอกขึ้นเอาตักขึ้นหัวขึ้นให้ไปเลย ไม่ได้เลยอุกอ่างยังคือนั่งเงียงแขวอยู่บางปูนมาโตแขวเด้อ
เอาใจไม่ก่อนแล้ว
จะสิปั่นเนาะ
เบิ่งเด้อบ่ให้
เอาก็
แม่เพิ่นที่ใด
ได้ก็เอาไม่ไปแล้ว
เสร็จได้ป่ะ
จะง่าย
ยาก
งานก็ช่างอยู่ไหนคือว่าจันคนเดียวแล้วคะแนนกุ้มกว่า
มันกำกระดำก็คิดยาก
ก็ดีแหละได้ไม่น้อย โอ้ยมัน พอแล้วเด้อคนอีกแล้วนี่
มายังขนาดเข่าเว้ย
เมียเดียวปวดหัวแหละเอาลงมาครับถึงมาตรงนี้กัน
น้อยจะดูว่าเนี่ย
ไปไปพูดดู
เราได้บุญร้อยนี่รู้อยู่
อังมันยังง่ายได้ไม่น้อยเอาไม่ไปแล้ว
พอแล้วอีกแล้วเนาะ
เนี่ยไม่ใช่เนาะ
ชนะนี่
โอ้โอ้
เอาได้เมียให้หมดร้อย มาตัวนั้นมันยังบุแหงยังมาตอกด้วย มันแหงอยู่ใหม่
ให้มันแห้งก่อนเนาะมันบ่ติดกับไม้ใช่มันยังอยากโยดอยู่
ถ้าเป็นตองก็จะได้อยู่ มันแหงจะมาเปิด มันมังก่อน
เอออย่ารอช้างแดงมันคือกันปุ๊บแป๊บเดียวแห้งไม่แห้งนั่นเกี้ยอะไรโอ้ยเห็นบ่
มีหน่อยเพิ่นยังสิคิดเพิ่นยังได้สอง
เอาลงมา
ลง
ຜູ້ດຽວກໍຄະແນນລ້ຽງກຸ້ມນະເນາະ ເອົາ ຫຼາຍຄົນໄດ້ລ້ຽງບໍ່ກຸ້ມໄດ້
ມີຄำตอบค่อยเลยเว้าไป
ຮະ
ขนาดเมียใหญ่ก็ยังไม่เห็นสิเลี้ยงกุ้ม
<laughs>
มีแต่เมียใหญ่ได้เลี้ยงเขา
ได้เมียน้อยมันสิเฮ็ดได้น้อยก็จะไปจะได้
อ้าว
ແລ້ວເດ້ເນາະ
ถ้าเมียน้อยมาช่วยเลี้ยงใหญ่มาช่วยเมียใหญ่เลี้ยงนี่แหละ
<laughs> ເອົາແລ້ວ ບາດນີ້ ເນາະ
น้อยใช่แม่มันจะสิเฮ็ดได้
ตอนนั้นก็เมียใหญ่เลี้ยงมันกุ้มนั้นเลี้ยงบัวคนเดียวนี่จะหาเมียน้อยมาเลี้ยงช่วย
<laughs> พี่น้องเอ้ย เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกัน
เปลี่ยนปูนนะเปลี่ยนปูนเปลี่ยนปูนเปลี่ยนปูน
ไอ้นะไอ้นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนระบบใหม่เอา
ยกบ่ขึ้นน้องน้ำให้น้องน้ำ
มันหลายโพด เอาอีกตั้งเอาตั้งอีกตั้งเอาอีก
มาน้องน้ำ
เอิบ อ่ะ
อ้าวเข้าไปทางไหนเนี่ย
ไป
เรียกขึ้น
ไปแล้วไง
เข้าไปจ้ะ
ชวนพัก ชวนลองก็ไป
ไปไปใช้ส่วนผักมันเป็นไปได้ไหมครับ แต่เราเงินลูก ว่าได้ตัวขึ้นเลย ไวกันนะน้องเวียง
โอ้
ไวคือการได้ช่างก็ได้
ต้องช่วยกันไหนมันผาใหญ่เด้อตุน
ไม่ได้เด้ มันไม่แล้วนี่
เอา
โอ้รถน้องจอยถอยหลัง
คักแน่ได้คักแน่ได้ ปึ๊บอ่ะ หอนไว้จักถังหนึง ทันเพิ่น
ลองดู ลองดู เนาะ ลองดู
เป็นยังเหรอ
อิหยัง
ลองยังไง
ลองเนาะ
เอาเบิ้ง
ลองกันนะลอง
อยากลองเบิ่ง อ่ะ
ลองไหม
ลองเบิ่งอ่ะ
ลองเลย
ลองเรียนเบิ้ง
เอาเลยเลยไปย่าน่ะ อย่าไปเฮ็ด มันบ่แม่นลองแบบนั้น โอ้ยลองเนี่ย
เอาว่าจะบอกอยู่อยากลองเฮ็ดอยากไปลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาปูนเนาะเดี๋ยวเอาปูนใช่อยู่จะให้ลอง
เพิ่นยังจะแต่งหน้าปูนอยู่ได้น้องนะ
อันนี้บ่ใช่เอาแบบนั้นใช่อยู่
เอาเจ้าหาเอาเกียงอันเอาปูนใส่ตัวบางได้มันบ่เต็มแบบนี้ นี่ มันบ่เต็มมันยังนี่
เออคืออยู่
หาปูนใส่
เจ้าว่าจะไปลอง
ให้มันเสมอแบบนี้
โยกฟังแล้วว่าเคยเป็นอยู่อ่ะ
<laughs>
จะให้ลองแล้วเนาะ
ปูน
แล้วบ่จะเอานั่นใช่อยู่
เนี่ยเกียงนะเกียงน้อย
มันบ่แม่นดอก
น้องนะ ที่นั่นเกียงน้อย ນະ ຫາແຕ່ງໃສ່ແບບວ່າມັນ ນີ້ ມັນບໍ່ເຕັມບໍ່ຫຍັງນີ້ ຊຸມເຈົ້າຫາໃສ່ ຫາແຕ່ງຫາແປງໃສ່ ມັນບໍ່ເຕັມ ເອົາໃສ່ ເອົານ້ຳໃສ່ອີກ ປູນນະ ມັນບໍ່ມ່ອນ ແຕ່ງແຫນພຽງຈຳດີໄດ໋. ເອົາໄດ້ຊ່າງຮຸດເດ້ ຫົວໜ້າຈ້ອຍເພິ່ນມາເບິ່ງນະຮະ ເຈົ້າເຮັດກະຄັກໄດ໋. ໂອ້ໂຫ ຫົວໜ້າຈ້ອຍເພິ່ນມາເບິ່ງນະ.
ເອົາຫົວໜ້າມາຄຸມງານເນາະ.
ຫົວໜ້າມາຄຸມງານນະ.
ຫົວໜ້າ ເອົານ້ຳມາ
ເອົານ້ຳຫົວໜ້າ ເອົານ້ຳໃຫ້ເພິ່ນ.
ວານນີ້ໄດ້ ມືເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ນ້ຳກະບາດກະພໍແຮງແລ້ວນະ.
<laughs>
เออร้านนี้กันเนาะจ้ะ ลงแล้วมันจะคิดถล่มเนาะมันหนัก ถึงว่ามันโอบมันเบิ่งแน่ในคอยเห็น บ่มีงานเลยเหรอ
เออ ผมมีในติดนะเนาะ
แม่น
ครับว่ามีแต่น้องเพิ่นนี่ใช่ไปอีกจักทองเดือนเพื่อเฮือนน้องแต่ทองนี่
ยอมบ่ลูกเนาะ
โอ้ยอมบ่ได้สองคนยอมบ่ได้
บ้านติดมือมือไปเลยเยอะ เอ้ยเราบ้านน้ำเด้อแม่เด้อเด้อ
<laughs> โอ้เจ้าก็บ่เอามาข้างนี่เนาะกินนี่ ให้มันอันถือหัวสร้างอุดนี่
ฮอดนาคืนนี้พอดี7-8 โมงว่ะ แม่ใช่นะป้าเพราะว่าเราไปอยู่เรามานอนบ้านแน่ว่ะ มันอยู่ช้ากะบ่ได้ช้า
โอ้
จืดแต่จืดเหนืออยู่หัว
เล่นยอดดาวเลยจ้ะ อะไรยอดอ่อนเหรอ
ยอดอ่อน อดอยากยัง
ฮะ
อดอยากยังจะใครให้ตาของไทยบ้านเรือ แล้วชาวดินบ้านตูมมันเลย
นี่ยัง
ยอดอ้อย
โอ้
คนโบราณพัทยากินยอดอ้อย มันบ่มีเวลาเอาเช้านี้ก็มาแต่เช้าหนาวก็หนาว
ห้อยแบบว่าเขาตัดเดี๋ยวบอก
แม่น
เขาตัดโป่งขึ้นไหม
แม่ไปมันส่งขึ้นในเงาก็มี
อ๋อ
แบบ
เอาเพิ่นมาให้บ่จะเอาไปเอาแบบ
ไอ้ที่ให้
ยันว่าเพิ่นไว้อันโป่งขึ้นนี่
เพิ่นก็สิตัดทิ่มอยู่เนาะ
อ๋อตัดทิ่มอีก
อ้อยเพิ่นสิตัดเอาไปขายหั่นเด้บ่เวียง
โอ้
อ้อยตัวปงเพิ่นก็บ่ให้เอาแล้วเนาะเอาก็บ่กล้ากินมันมีปุ๋ยมีหยัง นี่อ้อยก็ใส่ปุ๋ยจะไปกายนี่มันก็จืดแล้วอ้อยก็จนสิไปขายแล้ว
อืม
กินได้อยู่ยอดมันนะมันปงนอนมันก็มีในเงา
เรื่องงานมาแล้ว
กะสิเอิดหยังของแต่ข้าวชินทุ
แล้วพอเข้ามายาว
จากใครเฮกตา รถ ประธานรถตัด2-3 ปีแล้ว คนแม่คน
ของ นายจุอ่ะ เอาของ
อย่าเห็ดโฟขึ้นหลายเด้อน้องอุด ช้างให้โฟขึ้นโฟขึ้น
เข้าโรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะ มาเฮ็ดน้ำเพิ่นที่แล้วเผื่อเจ้าใหญ่อายุเจ้า
เป็นช้างเนาะ
อันนั้นก็เป็นช่างแหละ
ได้วิชาได้
จ้าคุณ
น้องน้ำก็ไม่ได้ข่าวบ่
บ่ได้ฟังแล้ว
เข้าห้องได้น้องน้ำป.5ได้ยาเลย
แล้วอ่านได้เขียนเป็นหูจักที่ว่าชื่อตัวเอง
อ่านได้
จ้ะ
บอก
<laughs>
เรียนรู้จักชื่อตัวเองยาเนาะ
อ่านได้อยู่เนาะภาษาไทยมันยังอ่านได้บ่ ได้เป็นบางอย่างเนาะ พี่น้องเนาะคือว่ามัน ค่ำมาแบบเย็นๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่ไก่กินผัก
โอ้ยไก่กินผักมื้อนี้จักเพิ่นไปทางใดมื้อนี้คือเห็นลอกเคลื่อนลอกชานเบิดเลย
ว่าสิเพิ่นพากู้มันไปแล้วเนาะ
ไปละ ลอกเคลื่อนลอกหยัง
ทางชะพร้อม
ไปทางใด ไล่มันก็บ่ทนนะของแนวไก่อยู่กับบอน
เนาะ
มาไผสิ
ได้เด้อแม่ชะทิ่มแล้วล่ะ
มันก็หลายมื้อได้ซุมันพอเก็บได้มื้อนี้นะ
พอดีมื้อนี้
บ่เห็นเราจักเราไปทางใดมื้อนี้ โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ล่ำลาไปก่อนพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดกันได้ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ